มงเป็นไง มงหิวเหรอ มงคลหิวแล้วคะ หิวเหรอ
กินดอกแด
มามงคลมา
ง
มงคลมา
มากินดอกแดง
เดี๋ยวน้องขึ้นเองมา มาดูมา มาแล้ว ขึ้นมาเร็ว เก่งเก่ง เก่งค่ะเก่งแล้วมงคลเก่งแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงขึ้นมา ขึ้นมาอีกนิดนึงเดี๋ยวอย่าไปช่วยน้องให้น้องขึ้นเองให้น้องขึ้นเองเก็บใส่ขา
อีก
ให้น้องขึ้นให้รางวัลน้อง เก่งมาก เลอะปากหมดแล้วพ่อมงของแม่
จุกมอง ให้มันกิน
มา อย่าทำให้น้องสับสนเก็บก่อนลูกให้น้องมาลูกมา มา ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วมงคลมา มาเลย ขึ้นมา แก้มใสค่ะ เก็บไม้ก่อนลูกเก็บไม้ก่อนเดี๋ยวน้องสับสนนะ เดี๋ยวน้องงงว่าเอ๊ะให้ทำอะไรกันแน่ มาขึ้นมาบนรถขึ้นมา เก่งมากลูก เก่งแล้วมงคลเก่งแล้วโอเคให้รางวัลมงคลค่ะ ให้รางวัลมงคลค่ะ
เดี๋ยวละไอ้ดินดาวดงกา
ให้รางวัลมงคลค่ะ ให้รางวัลมงคลค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ <laughs> เก่งอะไรกันใหญ่ ได้ยินเสียงช้อนเหรอ เอ๊ะ ได้ยินเสียงช้อน หิวข้าว หิวข้าวเหรอ รอก่อนนะ แม่กินก่อนนะ ครับ ครับ ปีนบันไดสิไป ขึ้นบันไดมา บ่นอะไร บ่นอะไร นอนไปเถอะ นอนไปเถอะ ทำอะไร ฮะ ทำอะไร ทำอะไรครับ
ตึ๊บ ตึ๊ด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 เอามาอีกอีกเก่งมากเก่งมาก <laughs> เอา
ให้รางวัลก่อน
เจ้า
ขึ้นมาได้แล้วให้รางวัล โอเค หนูก็มาอยู่ตรงโน้น
เขาจะลุ้นเอาไงจึ๊ด
ไม่ หนูเอาแบมือมาแล้วก็ถือไซลิงไว้ตรงมือระดับของหนูเลย เดี๋ยวน้องบินไปเอง ไกลออกไปอีกนิดนึง
บนนี้เหรอ
แล้วก็ยกไซลิงไว้
ได้เหรอจะได้เหรอ เอา จุด กระโดดแล้ว
อย่าเอาใกล้เขาเดี๋ยวถ้าใกล้เขาเขาจะเดิน
เฮ้ย โอ้ สุดยอด เก่งมากเอาไหม เอาลงไปใหม่ เลยเอาขึ้นมาได้ไป มานี่มานี่
ขึ้นมานี่ลูกมา ขึ้นมามงคลมา มงคล
ต้องใช้แบบนี้มาเร็ว แบบนี้ เก่งมากอ้าว มงคล ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ
เอาใกล้ๆเขาจะได้กะระยะบินถูก มามงคลมา มานี่ ยื่นไว้ตรงนี้ค่ะเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องมากินอยู่ตรงนี้ เรียกน้อง
มงคล มงคลตรงนี้ มงคลมานี่ อ่ะให้รางวัลก่อน ถึงจะยอม ทางนี้อ้าว ทางนี้จูบจูบแบบนี้
ก็หนูไปป้อนอย่างนั้นเขาจะไม่ทำก็แม่บอกหนูแล้วว่าอยู่ตรงนี้มา มองมา
มองมาลูกมงคลมันใช้มือนี้ดีกว่ามันชินกว่า มองมามอง มองครับ มองมองมอง
มงรอนานแล้วนะมง
ยังไม่ให้เลย
มา มองมา
รอยอย่างเนี้ย
งั้นไม่ต้องกิน ลีลามาก
กลับบ้านครับ กลับบ้านครับเก่งมากครับ
ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว
เอาไหม3 2 1อุด เราอุดเราอื้ออยู่อะไรครับลองหาอะไร มันเราอื้ออยู่มันยังไม่อื้อ อะไรครับอะไร มองว่าพี่ไหม อยากจะของวัน แล้วก็เข้าบ้าน
นอนแล้วเหรอ มีตอบด้วย Good night ครับ
คนไหนแล้วลูก คนไหน
เข้าบ้านก็เงียบได้แล้วอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
เอารองเท้าแม่มานั่ง
สวัสดีครับ วันนี้มีตัวป่วนด้วย สวัสดีคร วันนี้อ่ะวันที่ผมพาพวกน้องๆมาออกกำลังกายเป็นครั้งแรกครับ มีมงคล <laughs> แซบแซบแล้วก็มีสปุนแมนสปุนแมนครับไปไหนแหละ สายคะเอาตัวปุนแมนมาหน่อย
เอาสปุนแมนมาแนะนำตัวหน่อยเร็ว
แป๊บนึงนะ เร็วแล้วแป๊บหนึ่ง ไซขนไซขน เสริมสวย
วันนี้ดูเธอจะมีความสุข
ใช่
ปกติจะอยู่แต่ในบ้านนะคะ
วันนี้มีความสุข นี่
เออโอเค ทำความสะอาด มาแนะนำ
ตอนนี้ครับสปุนแมนเดี๋ยวก่อนสปุนแมนขอยืมเน้นตัวเนี้ย
จับน้องดีๆจับน้องดีๆ
นี่ครับสปุนแมนโอ้ยกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
no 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 เดี๋ยวมันกัดน้อง
มันจะกินเดียวกันนะ อีกกับ
no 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 เอาลง
มันตัวหนักมากเลย
เอาน้องลงเอาน้องลงเอาน้องลง
ลงมาได้แล้วเอาไป
ปล่อยให้น้องไปออกหา
กินหญ้าต่อ โน่นไปนู่นแล้ว วันนี้ เป็นวันครั้งแรกที่ผมพาพวกเขาไปเดินเล่นครับ
โอ้โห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 
วันนี้ หน้าเริงสดใสผิดปกติมากเลยใช่ไหมใช่ไหมครับฮะพยักหน้าเด้ เอ้าจะหลบกล้องไปไหน ใส่ขนอีกแล้ว
หันมาดูหน้า
มันเก่งมากเลยครับเดี๋ยวก็นะลูกเอ๊กเอ๊กตัวสวย
ฝึกอะไรได้บ้างแล้วตอนนี้
มันเก่ง ตอนนี้ฝึกกระโดดไกลได้ครับแล้วก็ฝึกปีนป่ายด้วย
เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เมื่อ3 อาทิตย์ก่อนครับ
3 อาทิตย์ก่อน เดือนหนึ่งละมั้งน่าจะเดือนละมั้งใช่ไหม
เดือน2 เดือนครับ
เลี้ยงแต่ตอนที่เจ้านี่มันยังไม่มีขนเป็นลูกป้อนนะคะใช่ไหม
ใช่ ลูกบอลเลยใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มรู้เรื่องมั่งแล้ว
ไหนไปปีนโชว์เขาให้ดูหน่อยมานี่ มาแต่ผมให้เขาปีนโชว์กันนะจึ๊ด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  อ้าวมาทางนี้ มันนะ คุณครับขึ้นมาครับขึ้นมา มงคลเข้าใจภาษาเนี่ยอ้าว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 ขึ้นมาปีน
แก้มใสอย่าโยน
มันปวดอื้อเอ้ยมันอื้อก่อน แต่มันปีนเลยปีนเข้าใจไหมว่าปีนอ่ะ
เรียกน้องจะหลบตบเข่า
มันต้องอยู่คนเดียววันหนึ่งจะยอมปีนครับ เอ้ยแต่ปีนแล้วเนี่ยนี่ไงดูครับปีนแล้วปีนแล้ว
ตบเข่าลูกตบเข่าตัวเอง เบาๆเบาๆ
โอ้ย อันนี้เข้าใจ
ปีนไหมปล่อยน้องสักพักก่อนเดี๋ยวน้องปีน เอาปีนไหมน่ะ ถ้าหันมามองกล้องหรอกปีนได้แล้ว
ปีนได้แล้ว
แก้มใสไม่โยน
เข้าใจนะเข้าใจยังเข้าใจยัง เข้าใจแล้วนี่ไงปีนแล้วปีนแล้วนี่ปีนแล้วครับมันเข้าใจแล้วว่าให้ปีน นี่โชว์เลย
เราไม่ได้
โอ้ย
อ๋ออื้อใส่น้องแล้ว
ไม่กลัวไปปีนต่อเก่งมาก
<laughs>
เก่งมาก เก่งมาก เอ้ยบีซี เบอร์อะไร มาเร็วเร็ว ไอ้มีนี่จริงใช่ไหมได้ นี่บีเร็วเร็วสิ
ปล่อยน้องปล่อยน้องทำเองปล่อยน้องทำเองปล่อยน้องทำเอง
ลื่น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 
ไม่ดันน้องปล่อยน้องทำเอง
ป่ามันลื่นอ่ะ เอ้ย แล้วไอ้ซี
อ่า พี่ก้าวไปเช็ดอือก่อนไปเดี๋ยวมันแห้ง
นี่ค่ะ ขึ้นมาเร็วเร็ว มันนอนแล้วนอนขึ้นแล้วอ้าว มันขึ้นมาถึงนี่แล้วมันกัดสร้อยหนู
สบายไหม สบายไหม เด็กโดนแม่แกล้ง <laughs> เด็กโดนแม่แกล้งเด็กโดนแม่แกล้ง เด็กกัดแม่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  เด็กกัดแม่ แม่ไม่ป้อนไปกินเองซะเลย ทำอะไร
เทียนด้วย เล่นเทียน ปล่อย ไม่ปล่อยอีกไม่ปล่อย
ไม่อยากหวย เอ๊ะเดหนู
ต่อไปเดี๋ยวเล่นอะไรอีก เล่นเทียน
เอ้ยอย่าดึงน้องขึ้นไปสิลูกไอ้ เราเนี่ย
ต่อไปเป็น
อ้าววิ่งตามเขาอีก
เอ้ย ยังก็
ตาลจะไปกินเทียนเขาสิ
ดูดิ ดิสอกินได้ดิสอ
ดินสอกินไม่ได้
ดีไม่ได้ดีหน่อยเนี่ย
คนดูรูปเร็ว
ไปวุ่นวายอะไรกับหนังสือพี่เนี่ยไอ้ดินสอพี่ฮะ
คนดูนี่ต้องดูอันนี้ คนดีเดี๋ยว นี่อีก จ้าจ้าจ้าดูสิใครดูสิใคร นี่ใครฮะนี่ใคร นี่ใคร โอ๊ย ลื่น เดี๋ยวก่อน เขียนดีจ้ะ มึงคน
อย่ายกน้องลูก ตัวป่วนนะ ไม่ยอมให้พี่ทำการบ้านนะอยากเขียนเอง
ว้าย
เอ้า
ความ ตัวควร
อยากเขียนเอง
ยาก พอว่าดินสอปุ๊บ มันมีครั้งหนึ่งเคยเอาดินสอหนูเข้ากรงแม่ มันอยู่ตรงนั้นมันเล่นมันก็เอาเข้ากรง มันจะเล่น
นะ เล่นน้ำแล้ว มงคลอาบน้ำนะครับ อาบน้ำครับดูหน้าดูหน้า ดูหน้ามงคล อาบน้ำตะไคร้สักหน่อยอาบน้ำตะไคร้สักหน่อย ดูหน้ามอมแมมเลย ฉีดน้ำใบตะไคร้ให้นี่น้ำใบตะไคร้ น้ำใบตะไคร้ฉีดให้พี่มง ฉีดให้พี่มง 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 พี่มงมีน้ำตะไคร้ฉีดเหรอ น้ำตะไคร้ฉีดเหรอ น้ำตะไคร้ฉีดเหรอ เอาเล่นน้ำแล้วไปไหน จะไปไหน สปูดให้เขาดูซิว่าเราอาบน้ำไหม นะไม่มีใครบอกไม่มีใครสนใจสปูดเราก็สนใจสปูดกันทุกคนนะเนาะลูกเนาะ โชว์ซะเลยอาบน้ำโชว์ซะเลยอ่ะ ตีปีกโชว์หน่อยแล้ว ลุกไปปูดอาบน้ำอะไร อาบน้ำใบตะไคร้ พร้อมต้มพร้อมต้มไม่ไปไม่ไปยังไม่ไปลูกยังไม่ไปอาบน้ำเสร็จก่อน โอ้ยโดนรองเท้าพี่ สนุกไหมเย็นไหม เย็นไหม บอกย่ากับปู่ด้วยเนี่ยหนูอาบน้ำทุกวันเนาะว่าหนูเนาะ ใช่ปะ เย็นไหมเย็นไหม ช่วยหน่อยแล้วอาบน้ำเสร็จหนูรอแบบไหน รอแบบไหนคะ รอแบบนี้นะครับ โอ๊ยกัดได้ทำไม ไม่กวนพี่นะคะออกมานี่มา
เอาวันนี้ มีดำกลางบ้างดูนะ เดี๋ยวไม่ละดี
เว้นหนึ่งบรรทัดค่ะเว้นหนึ่งบรรทัดลงมาเขียนบรรทัดนี่เดี๋ยวมงคลเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้
ไป
ยุ่งกับพี่อีกแล้ว
แย่แบะ
จะได้ทำการบ้านไหมวันนี้พี่จะได้ทำการบ้านไหมยุ่งอยู่นั่นแหละเราอะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ดังไม่ได้จำ
สวัสดีครับผมชื่อมงคลครับตอนนี้ผมมีปัญหากับดินสอมากเลยครับ ดินสอเป็นปัญหาของผมผมเจอมันผมต้องทำอย่างเงี้ยครับทำไมก็ไม่รู้แม่ก็หาคำตอบไม่เจอเอ๊ะมันอร่อยหรือไงนะมงคลนะ ไหนบอกแม่สิว่า ดินสอมันอร่อยใช่ไหม มีปัญหากับดินสอพี่อีกแล้วครับ เอาให้ความสบายใจไปเลยครับ ดินสอเนี่ยไม่ได้ครับมีแท่งเดียวไม่ได้ต้องไว้หนึ่งอันไว้ให้มงคลหนึ่งอันนะครับ โอ้ยปวดหัวกับมงคลมากเลยครับ รายงานตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรครับผมชื่อมงคลครับซนครับนอกจากปากกาดินสอแล้วผมก็กัดทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ผมเป็นเด็กสมาธิสั้นหรือเปล่าไม่รู้อยู่นิ่งไม่ได้เลย
อะไรเนี่ย
วิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างเงี้ยแหละ ฮะ
มันกงกับดิงดอแม่เลย
เป็นไรมากไหมคะ พี่แก้มใส่การบ้านไม่เสร็จก็เพราะมงคลเนี่ยแหละครับ
มังแต่ดุงดีพี่ต้องทำกันบ้างอ่ะ อะไร นะ ดังดิงดอพี่เหรอ ไม่อยากให้พี่ทำกลางว่างหรอพี่ดักกำลังกลางว่างแล้วเอา พี่แก โอ้ โอ้ อยากไก่ดี มา
เอาทำการบ้านได้แล้วค่ะคุณ
โอ้ย อะไรกับดิง บาวีเนี่ย
มันเป็นยังไงครับลงไปทำอะไรในกล่องดินสอลูก ฮะ ลงไปทำอะไร มงคลครับ เอาอีกแล้วจ้องดินสอพี่อีกแล้ว จะเสร็จไหมการบ้านนะมงคล จะเสร็จไหมการบ้านพี่แก้มใสอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วมงคลเนี่ยเข้ากรงดีกว่าไหม
ไม่เอาอ่ะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know.
The thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt, and now I find it next to me. I come to understand, this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise, my soul now feels alive. And now I know the thrill to fall. Now I know the thrill to fall. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise, my soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt, and now I find it next to me. I come to understand, this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love.